Hilarious
Wow.
<laughs> คำนี้นะคะที่จริงต้อยแปลว่าเป็นตลกเฮฮาอะไรประมาณนี้แต่ว่าในเนื้อหาน่ะมีคำหยาบด้วยแบบว่ามีคนพูดแบบว่า ตลกน่าสมเพชอะไรประมาณเนี้ย
Good morning, everybody. May I present myself. My name is Rutai Sengla, but you can call me Takatan for short. I am six years old.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมียฝรั่งในบ้านนอกนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาให้ต้อยเนาะหลังจากที่ได้ทำคลิปเออฝรั่งเมืองผู้ดีมาคอมเมนต์ว่าช่องของเราอะเนาะว่าเออเป็นช่องที่จะเรียกว่าไร้เดียงสาก็เออมันก็น่าจะใช่อะเนาะแต่ว่าตอนแรกที่ต้อยได้อ่านเนาะก็ ก็ดีใจนะแต่เหมือนในคลิปนั่นเลยพออ่านไปอ่านมางงค่ะทีนี้เฮ้ย <laughs> รู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะด่าฉันหรือเปล่าเนี่ยในเนื้อหาก็เหมือนกับว่าโอเคเขาบอกเรานั่นโน่นนี่นะแต่พอดีว่ามาเจอคำหนึ่งนะคะที่เป็นตัวสีแล้วก็ดอกจันนั่นน่ะซึ่งลูกสาวรู้นะคะว่ามันแปลว่าอะไรแต่ต้อยอ่ะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันแปลว่าอะไรแล้วก็มีหลายๆคอมเมนต์เนาะที่ให้กำลังใจแต่ก็มีอยู่คอมเมนต์นึงเนาะที่บอกว่าภาษาการแปลภาษาน่ะมันดิ้นได้อันนี้เรื่องจริงค่ะต้อยก็ยอมรับว่าอ่ามันอยู่ที่ว่าใครจะแปลยังไงเนาะแต่ว่าทีนี้คำว่า hilarious
Wow.
<laughs> คำนี้นะคะก็แปลที่จริงต้อยแปลว่าเป็นตลกเฮฮาอะไรประมาณนี้แต่ว่าในเนื้อหาน่ะพอดีว่าน้องตั๊กแตนเขาก็ตอนที่ต้อยบอกว่าตั๊กแตนช่วยแปลให้แม่หน่อยต้อยก็เลยตั้งกล้องแล้วน้องก็เอา iPad ไปอ่าน ประมาณสองนาทีนี่แหละที่ต้อยใช้เวลาในการตั้งกล้องเนาะน้องก็สีหน้าของเขาก็คือไม่พอใจแล้วนะคะซึ่งต้อยก็งงว่าเอ๊ะทำไมเอ๊ะทำไมวันนี้ลูกสาวแบบหน้าบูดหลังจากที่อ่านแล้วพอได้ถามเขาก็ตามนั้นเลยค่ะมันมีประโยคที่เขาบอกว่า เอ่อจะคอยดูนะว่าต้อยกับสามีอายุเราห่างกันเนาะมันเป็นความช่องว่างระหว่างอายุอ่ะมันมันมันเยอะคิดว่าคุณคงจะอยู่ด้วยกันได้ไม่นานอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเลิกกันซึ่งตรงนี้น้องตั๊กแตนโมโหมากๆนะคะแล้วก็มีคำหยาบด้วยอยากให้พี่ๆเพื่อนๆลองไปอ่านแล้วก็แปลดูเนาะจากสถานการณ์ที่แบบว่าเออว่าเรานั่นโน่นนี่แล้วสุดท้ายบอกว่าภรรยาของผมเนี่ย คิดว่าช่องคุณเนี่ยเป็นช่องที่ตลกอะเออประมาณแบบว่า ถ้าเกิดว่าคุณพูดไม่ดีมาแล้วตอนท้ายจะบอกว่าตลกแล้วมันตลกแบบไหนล่ะ ลองลองลองดูหนังเนาะแบบว่ามีคนพูดแบบว่าอืมตลกอะแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะซึ่งคำว่าตลกมันสามารถแปลไปอีกคำหนึ่งได้ว่าแบบ ตลกน่าสมเพชอะไรประมาณเนี้ยน้องตั๊กแตนนะเขาจะแปลแบบนี้นะคะต้อยก็เลย อ๋อพอได้มาอ่านเนื้อหาเนาะเพราะว่ามันจะมีคำนั่นแหละที่แบบมีดอกจันเป็นคำที่หยาบมากๆไม่มีใครจะคอมเมนต์โดยใช้คำนี้ในช่องของคนอื่นนะคะเพราะมันเป็น มันเป็นคำที่ไม่ดีนะนะคะลองไปแปลตัว C ตัว U ตัว N แล้วก็สุดท้ายตัว T แต่ว่าเขาใส่ดอกจันในตรงกลางอ่ะ ใครก็ต้องแปลเป็นเนาะที่คนแบบเขารู้จักภาษาอังกฤษมีแค่ต้อยแล้วที่แปลไม่ได้นะคะก็เลยทำให้แบบน้องโมโหมากนะคะโมโหจริงๆถ้าใครจะมาแช่งให้แม่กับป๊าเลิกกันนี่แกจะโมโหมากๆนะคะพอลูกสาวโมโหนะต้อยก็เลยแบบ โอเคโอเคเราจะไม่โมโหแล้วเพราะว่าลูกโมโหแทนเราแล้วนะคะโอเคตอนนี้มาไปรษณีย์นะคะเดี๋ยวให้ดูกัน
พอดีว่ามาเอาการบ้านที่คุณครูมอบให้จะไปส่งให้น้องตั๊กแตนนะคะ
ส่งจดหมายเสร็จแล้วนะคะพอดีว่าน้องตั๊กแตนไปอยู่กับคุณแม่ของเขานะคะเพิ่งจะไปเมื่อ วันวันศุกร์นะคะวันเสาร์ แล้วก็วันที่เราทำคลิปนะวันรุ่งขึ้นน้องก็ไประยองนะคะก็เลยไม่ได้ให้น้องมาตอบเนาะมีหลายท่านก็ถามว่าเออทำไมน้องแปลได้น้องเรียนที่ไหนอยู่ชั้นไหนน้องตั๊กแตนตอนนี้อายุครบสิบสองขวบเมื่อตอนเดือนเมษายนนะคะส่วนน้องเรียนที่ไหนน้องก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดนะคะที่บอกนั่นแหละแบบที่เคยเล่าให้ฟังว่าเออน้องอยู่โรงเรียนวัดหลวงปู่จามนะคะ
แต่ช่วงระดับประถมวัยนะคะ น้องเรียนอยู่โรงเรียนเอกชนห่างจากหมู่บ้านประมาณ สิบห้า กิโล ชื่อโรงเรียนอนุบาลคำชะอีค่ะ น้องเรียนอยู่ที่นี่ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงปสาม และหลังจากนั้นน้องก็ย้ายมาเรียนอยู่ในหมู่บ้านค่ะ
และก็ตอนนี้ก็ สมัครเรียนม หนึ่ง ที่โรงเรียนคำชะอีพิทยาคมนะคะก็อยู่ใกล้ๆบ้านแค่ห้ากิโลเองนะคะแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดเรียนนะคะเพราะว่า <laughs> สามีโอ้ยเนาะ ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดเรียนเพราะว่าเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ <laughs> สามีบอกต้อยเมื่อไหร่จะเลิกพูด <laughs> ฆ่าตัวตายละเออก็เลย เอ่ออะไรอ่ะโอ้ยเห็นไหม I forgot already
Good.
โอ้ยเป็นเวลาที่แบบเรากำลังพูดอยู่แล้วมีคนมาขัดจังหวะต้อยชอบลืมลืมแล้วโอเคน้องก็เรียนอยู่ที่นี่ส่วนถามว่าเออน้องได้ภาษาอังกฤษยังไงก็ เขาก็มาอยู่กับต้อยตั้งแต่สองขวบเนาะก็ค่อยๆสอนให้เขา เอาง่ายๆอ่ะถ้าเขามีพื้นฐานเนาะถ้าเราสอนพื้นฐานให้เขาให้โกเดน สามีแบบขับรถไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
Who cares? I buy.
โอเคเพิ่นว่าก็เคสิเนาะกดนะ ห่วย
This is a land, land without rules.
ก็ land without
Rule.
rule.
No law, no rules. Everybody does what he wants.
Yeah, like you alien have to go every three months. ถึงแล้วนะคะมาถึงตลาดมาเซเว่นนะคะตอนนี้แล้วก็นั่งเถียงกันแบบนี้แหละ แบบเขา
Bye bye.
ไปเลยแล้วเขาขับรถแบบตามปกติแล้วแต่ว่าถ้าเป็นต้อยต้อยก็จะรอก่อนแต่ของแกก็คือรถมาแกเปิดไฟเลี้ยวรอแล้วถ้าต้อยก็คือรอให้เขาไปก่อนแต่แกก็คือเลี้ยวเพราะว่า มันยังไกลอยู่แกว่าอย่างเงี้ยทะเลาะกันละโอเคเขาเอาหน้ากากให้แล้วบอกว่าลงได้แล้ว Give me back my mask hello
Yeah, cowboy.
สวัสดีก่อน สวัสดีครับเร็วๆ สวัสดีครับ my เอฟ ซี first.
Nope.
With the hand, put the hand together. Put the hand together. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
Yeah. Ready now?
Ready โอเคค่ะ เดี๋ยวไปแล้วค่อยมาเล่าต่อนะคะ ขอเข้าเซเว่นก่อนนะคะ ไปตลาดด้วยนี่ตลาดหนองสูงถึงแล้วค่ะ
What?
โอ้โห ว้าวสวยจัง เห็นว่าวไหมคะ
Gonna buy a kite.
อ้าว อยากได้ละ
Can I buy a kite, please?
เออจะเอาไปทำไม It's kite เขาอยาก ได้
Here we go then.
ปะ
Do they sell guns here?
<laughs> ก็จะมาต่อนะคะ สามีถามว่ามีร้านขายปืนแถวนี้ไหม <laughs> จะฆ่าตัวตายเหรอคะ Do you want to kill yourself? They call suicide.
Or a rope? Or a gun?
<laughs> ร้านขายเชือกก็ได้ ขายปืนก็ได้ <laughs> ขึ้นมาบนรถปุ๊บ นางก็จับโทรศัพท์ปั๊บ
Yeah. Poop or poop. <laughs>
นะคะ ก็จะมาพูดต่อเนาะ เมื่อกี้ก็ลงไปที่เซเว่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อกับข้าว ก็พูดถึงน้องตั๊กแตนเนาะ ก็คือการที่เราให้พื้นฐานเขาแบบเต็มที่น่ะ แล้วเขามีพื้นฐานพอเขาไปโรงเรียนเนาะ เขาก็สามารถที่จะต่อยอดภาษาอังกฤษของเขาได้นะคะ
Oh,
ส่วน
meeting.
เรื่องสำเนียง เรื่องเอ่อไวยากรณ์อะไรเนี่ยก็คือต้อยเองก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสามารถสอนไวยากรณ์แล้วก็เราก็รู้นะว่าสำเนียงแบบไหนมันเป๊ะแบบไหนที่ไม่ควรออกเสียงอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปอยู่เมืองนอกมาก่อนนะคะ ก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาออกเสียงสำเนียงแบบนี้ ซึ่งต้อยก็จะคอยให้คำแนะนำนะคะ แต่ว่าตัวเองนี่ก็คือยอมรับว่าสำเนียงต้อยไม่ได้เลยนะคะ จะออกสำเนียงไทยๆมากกว่านะคะ แต่ว่าสำหรับน้องตั๊กแตนก็คือฝึกเขามาตั้งแต่เด็กๆนะคะ จะบอกว่าเขาได้สำเนียงเพราะว่าป๊าป๊าเป็นคนสอนอันนี้ก็น่าจะได้จากป๊าป๊าแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทั้งทางโรงเรียนที่คอยให้กำลังใจสร้างแรงจูงใจ แล้วก็เราเองที่เป็นผู้ปกครองนะคะ ก็ต้องคอยหมั่นคอยสังเกตดูนะคะ ว่าลูกของเราชอบอะไร แล้วก็คอยสนับสนุนในสิ่งที่เขาชอบจริงๆนะคะ แล้วความสามารถของเขาก็จะออกมาถูกจุดนะคะ ส่วนตั๊กแตนก็คือชอบเรื่องการพูดภาษาอังกฤษน้องก็เลยได้ด้านนี้นะคะ อยากแนะนำเนาะว่าถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากให้ลูกของเราได้สำเนียงอ่ะ ต้อยแนะนำให้ดูการ์ตูนนะคะ ตอนที่น้องตั๊กแตนเริ่มดูก็จะเป็น Peppa Pig นะคะ ตอนนั้น แล้วก็ Word World อันนี้เจอใครต้อยก็จะแนะนำไปอย่างนี้ว่าให้น้องดูการ์ตูนนะคะ แล้วสำเนียงเหมือนเจ้าของภาษาก็จะตามมาเอง พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะเริ่มสอนลูกเกี่ยวกับภาษานะคะ ไม่ใช่เฉพาะภาษาอังกฤษนะคะ ทุกๆภาษาเลย ถ้าอยากให้ลูกของเราได้ภาษาไหนก็คือเริ่มให้เขาเรียนตั้งแต่อายุน้อยๆเลยนะคะ ก็คือหนึ่งขวบเนี่ยเริ่มได้แล้วของน้องตั๊กแตนเอาจริงๆเริ่มตอนสองขวบนะคะ เริ่มสอนเขาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กอยู่อ่ะน้องจะได้จำเร็ว เอาจริงๆไวยากรณ์ก็สำคัญนะคะ แต่ไวยากรณ์ที่ต้อยกล่าวถึงในที่นี้ไม่ใช่เหมือนในโรงเรียนนะคะว่าเออคำนามคำสรรพนาม verb to do verb to be อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ต้อยหมายถึงว่าให้เขาดูการ์ตูนแล้วเขาจะได้คำศัพท์ในประโยคนั้นๆน่ะจะมีไวยากรณ์อยู่ในประโยคนั้นๆด้วย ซึ่งน้องจะเรียนรู้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปแบบให้เขาท่องจำนะคะ และไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะให้น้องเรียนหลายภาษานี่น้องจะจำไม่ได้ น้องตั๊กแตนพูดได้ปัจจุบันนี้ก็คือที่แน่ๆก็คือสามภาษาเนาะ ก็คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และก็ภาษาภูไทย ต้อยขอเรียกว่าเป็นอีกภาษาหนึ่งนะคะ ภาษาภูไทย เพราะว่าคนในท้องถิ่นเท่านั้นเนาะที่จะพูดได้ และรู้สึกว่าตอนนี้น้องสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย เพราะว่าเป็นความฝันของน้องนะคะ ว่าอยากจะไปประเทศญี่ปุ่นน้องก็เลยหัดเรียนเองนะคะทาง YouTube ว่ามีคลิปที่สาวภูไทยในหมู่บ้านนี้แต่งงานกับชาวญี่ปุ่นนะคะ น้องตั๊กแตนน่ะไปนั่งคุยกับคนญี่ปุ่น แบบต้อยยังงงอยู่ว่าเขาคุยอะไรกัน ซึ่งน้องเขาก็ไม่ได้แบบว่าคุยปลอนะคะ แต่ก็แบบได้คำศัพท์แล้วก็มาผสมผสานกัน น้องสามารถพูดได้อะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ถ้าอยากให้ลูกๆของเราได้ภาษาก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ยัดเข้าไปเลยนะคะ รับรองว่าได้แน่ๆนะคะ แต่ว่าผู้ปกครองอย่าละเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราคิดว่าให้น้องดูการ์ตูนอย่างเดียวอ่ะไม่ได้นะคะ ผู้ปกครองเราก็ต้องช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วย ถ้ามีอะไรจะคอมเมนต์ จะติจะชมก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ต้อยขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
What we have in store, all we want is more. We will break on through. Now it's time to finish you. ยังไม่จบค่ะ